เจนนี่รัชนกแปะสลิปโอนเงินให้พ่อแม่หลังชาวเน็ตสงสัยหนัก เป็นเรื่องราวที่น่าแสดงความยินดีสุดๆสำหรับเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกตที่ล่าสุดทุ่มเงินซื้อบ้าน 100 ล้านกับสามียิวฉัตรมงคล แต่ก็มิวายโดนแซะถึงบ้านหลังใหญ่ แต่ทำไมไม่เอาพ่อแม่และน้องไปอยู่ด้วยโดยสาวเจนนี่เชื่อว่ามีครอบครัวควรแยกบ้าน นอกจากนี้สาวเจนนี่ก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องในหน้าที่ลูกเธอยังคงคอยดูแลพ่อแม่อย่างดีมาเสมอ ล่าสุดเธอโพสต์เผยสลิปที่โอนให้พ่อแม่พร้อมแคปชั่นบอกว่า ไม่เคยทำเพราะต้องให้คนชื่นชม แต่ทำเพราะอยากทำด้วยใจที่อยากให้จริงๆที่ผ่านมาไม่ค่อยโพสต์ของแบบนี้มาสักพักแล้ว แต่เนื่องจากช่วงนี้มีหลายๆท่านสงสัยว่า พ่อกับแม่ของเจนนี่ ยังสบายดีกันอยู่ไหมเจนนี่บอกตรงนี้ เลยว่าเจนนี่ทำหน้าที่ของเจนนี่เท่าที่ทำได้มาตลอด support ทุกคนเท่าที่ทำได้ ส่วนที่เหลือนั้นก็เป็นเรื่องของพ่อกับแม่ที่ทั้งสองท่านจะเลือกดำเนินชีวิตในแบบที่ท่านทั้งสองมีความสุข ในส่วนหน้าที่ของลูกเจนนี่มั่นใจว่าเจนนี่ทำหน้าที่ไม่แพ้ใครแน่นอน ทุกการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเจนนี่ คิดถึงผู้มีพระคุณเสมออาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนเห็นแต่ทำมาตลอดค่ะ